สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะพาเปลี่ยนสีเมนูครับ สีเมนูหรือว่าสี navbar ครับ จะอยู่ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้มันเป็นสีเทานะครับ หลายๆคนอาจจะไม่ชอบนะครับ อยากให้หน้าเว็บไซต์ของตัวเองมีสีสันนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ คลิปนี้ผมจะพาคุณเปลี่ยนสี navbar ครับ หรือว่าเมนูข้างบนนี้ครับ อ่า นี่ครับ ให้มีสีสันตามที่คุณต้องการนะครับ แล้วก็ผมได้เตรียมโค้ดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่ะ ย้ำอีกทีนึงนะครับ ในระบบ Shopping Cart เวอร์ชัน สามจุดห้า ใช้ Bootstrap เวอร์ชัน สามจุดสาม นะครับ เช็คได้ยังไงครับ เราสามารถคลิกขวาที่ว่างครับ แล้วก็เลือก View Page Source ครับ อ่ะ นี่ครับ แล้วก็คลิกดูตรงนี้ครับ นี่ครับ bootstrap dot min dot css นะครับ เห็นไหมครับ คลิกขึ้นมาดู มันจะบอกว่าเป็น Bootstrap เวอร์ชัน สามจุดสามจุดเจ็ด นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครจะเปลี่ยนคลาสเปลี่ยนอะไรนะครับ ก็นะครับเข้าไปดูคลาสของ Bootstrap เวอร์ชันสาม ก่อนนะครับ อ่ะ วิธีเข้าไปดูก่อนที่จะพาไปเปลี่ยนสีเมนูนะครับ คุณเข้าไปที่เว็บไซต์ get bootstrap dot com เว็บไซต์นี้นะครับ จากนั้นครับเจอหน้านี้ครับ คลิกเลือกตรงนี้ครับ all release ครับ อ่ะ ก็จะเจอหน้าเวอร์ชันครับ อ่ะ เวอร์ชันที่เราใช้คือเวอร์ชันนี้ครับ สามจุดสาม ครับ คลิกเข้าไป อ่ะ นะครับ นี่คือเวอร์ชันที่เราใช้นะครับกับระบบ Shopping Cart เวอร์ชัน สามจุดห้า นะครับ ใครต้องการจะศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ก็มาไล่ดูเมนูพวก ซี เอส เอส นะครับ Components นะครับ JavaScript นะครับ แล้วก็นะครับ Customize อะไรพวกนี้นะครับ ในกรณีที่ต้องการปรับแต่งนะครับผม อ่ะ นะครับ มาเข้าเรื่องของเราครับ เมื่อกี้นะครับ เรากำลังจะเปลี่ยนสี navbar นะครับ ซึ่ง navbar นะครับของ Bootstrap นะครับ ของ Bootstrap เวอร์ชันสาม นะครับ มันจะอยู่ที่ Components ตรงนี้ครับ อ่ะ ต้นฉบับมันจะอยู่นี่ครับ อ่ะ navbar นะครับ คลิกเข้าไปครับ อ่ะ นี่ครับ คือตัวนี้เลยครับ สีเทาๆแบบนี้เลยครับ ทีนี้ครับผมจะพาเปลี่ยนสีนะครับ ให้ตัวเมนูของเรามีสีสันนิดหนึ่งนะครับ ให้คุณเข้ามาที่ลิงก์นี้ครับ อ่ะ ผมได้เตรียมโค้ดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ นี่ครับ devbanban dot com นะครับ slash เครื่องหมายคำถาม p เท่ากับ สองหนึ่งสองสอง นะครับ ที่ลิงก์นี้นะครับผม อ่ะ นี่ครับ ผมมีโค้ดเตรียมไว้ให้ครับ อ่ะ นี่ครับ เลื่อนลงมาเลยนะครับ แล้วก็มีโน้ตบอกด้วยนะครับว่าอยากจะเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรนะครับ เปลี่ยนที่บรรทัดที่เท่าไหร่ ด้านล่างก็จะเป็น source code ครับ อ่ะ นี่ครับ เห็นไหมครับ มี source code ให้นะครับ อ่ะ แล้วก็มี demo ให้ครับ คลิกดูครับ อ่ะนี่ครับ คลิกขึ้นมานะครับ ที่ผมใส่ให้จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ คุณอยากเปลี่ยนสีนะครับ ผมก็มีโน้ตให้นี่ครับ อยากเปลี่ยนสีเมนูนะครับไปเปลี่ยนที่บรรทัดสิบสี่ สามารถหาอ่าหาโค้ดสีได้จากอ่านี่ครับ ผมได้แปะนะครับ ตัวคอมเมนต์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แปะโน้ตไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องการเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรนะครับอ่ะนี่ครับการทำงานนะครับผมอ่ะทีนี้ครับ ถ้าเราต้องการเอาไปใช้กับระบบของเรานะครับ จะทำยังไงนะครับผมอ่ะกลับมาที่โค้ดนะครับ กลับมาที่โค้ดนะครับอ่ะนี่ครับ ส่วนแรกที่เราจะต้องคัดลอกไปครับ ก็คือตัวที่เป็นนะครับสไตล์ตัวนี้ครับ แท็กเปิดแท็กปิดเห็นไหมครับอ่ะนี่ครับ แท็กเปิดแท็กปิดนะครับ คัดลอกไปครับ จากนั้นครับเรากลับไปที่โค้ดเราครับ เราเปิด index dot php ขึ้นมานะครับ index dot php ครับ ในบรรทัดที่ ยี่สิบห้า มันจะมีการ include navbar dot php นะครับ เราก็เปิดไฟล์นี้ขึ้นมาครับอ่ะนี่ครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับอ่ะเอา ซี เอส เอส วางแถวนี้ก่อนนะครับ นี่คือ step ที่หนึ่งนะครับ นี่คือ step ที่หนึ่ง step ต่อไปครับ เราก็ไปคัดลอกโค้ดที่เป็น navbar มา นี่ครับ เห็นไหมครับ nav นะครับ nav หรือว่า nav นี่แหละครับ class นะครับ class navbar นะครับ เราก็คัดลอกครับ เปิดไปจนถึงแท็กปิดอ่านี่ครับ แท็กปิดจะเป็นแบบนี้ครับ มีเครื่องหมายน้อยกว่าแล้วก็ slash นะครับ อ่าแค่นี้ครับ อ่าให้ดูชัดๆ จากนั้นคัดลอกไปครับ อ่าคัดลอกเสร็จแล้วครับ เรากลับไปที่โค้ดของเรา อ่ะผมวางแถวนี้นะครับ วางไปก่อนเลย แล้วก็อ่ะมีแท็ก เอช อาร์ คั่นนิดนึงนะครับผม อ่ะยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับ อ่ะนี่ครับ แค่นี้นะครับ ก็มาวาง สอง จุดนะครับ จุดแรกคือ style sheet ครับ หรือว่า ซี เอส เอส อ่ะจุดที่ สอง คือนะครับ แท็กเปิดนะครับ แท็กเปิด navbar แล้วก็แท็กปิดนะครับผม อ่ะ save แล้วก็ refresh ดูผลลัพธ์นะครับ มันจะขึ้นเมนู สอง อันนะครับ อ่ะ refresh นะครับ อ่ะเห็นไหมครับ เมนูมาแล้วครับ และทีนี้ครับ ถ้าคุณอยากจะใช้สีนี้หรือว่าเปลี่ยนเป็นสีอื่นนะครับ มีคอมเมนต์ให้นะครับ มีโน้ตให้นะครับว่าอยากเปลี่ยนอะไรยังไงนะครับ ถ้าคุณอยากเปลี่ยนเป็นสีอื่นก็ไปหาโค้ดสีมานะครับ แล้วก็คุณก็ใส่ลิงก์ใส่อะไรให้ถูกต้องนะครับ เหมือนกับตัวสีเทาด้านล่างนะครับ มันจะได้ลิงก์ไปยังลิงก์เดิมหน้าเดิมที่เราได้ทำไว้นะครับผมอ่ะให้ดูลิงก์สำหรับเข้าไปเอาโค้ดตัวอย่างอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะนี่ครับ มาที่ลิงก์นี้นะครับ ก็ลองเอาไปเปลี่ยนดูครับ อยากได้สีอะไรก็เปลี่ยนตามที่ผมได้โน้ตไว้ให้เลยนะครับผมอ่ะโอเคนะครับ ลองทำดูครับ จะทำให้ระบบของเราหน้าเว็บของเราดูมีสีสันมากยิ่งขึ้นนะครับ ในคลิปต่อไปครับ ผมจะพาเปลี่ยนสีอ่ะหมวดสินค้าตัวนี้ครับ ตอนนี้มันเป็นสีเทาใช่ไหมครับอ่าดูอาจจะไม่ค่อยสวยนะครับ มันดูคลาสสิกเกินไปนะครับ ในคลิปต่อไปผมก็จะพาเอาสีมาใส่ครับ ให้แต่ละประเภทเนี่ยมีสีสันมากขึ้นนะครับ ผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ